สวัสดีครับ ผมภูเบศร อัศวธนวัฒน์ มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ตอนนี้ผมอยู่ที่สัปปายะสภาสถานหรือรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้ผมอยู่พิพิธภัณฑ์ รัฐสภา ผมจะพาเข้าไปดูวิวัฒนาการของรัฐสภากันนะครับ ตามมาเลยครับ นี่คือพระบรมรูป ของรัชกาลที่ 7 ครับ รัชกาลที่ 7 ทรงพระราชทานพระที่นั่งอนันตสมาคมให้ใช้เป็นรัฐสภาแห่งแรกของไทย และได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกโดยคณะราษฎรในปี พ.ศ. 2475 โดยมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นนายกคนแรก ต่อมาพระยาพหลพลพยุหเสนาได้รับแต่งตั้งเป็นนายกคนที่สองในปี พ.ศ. 2517 ได้เปลี่ยนมาใช้รัฐสภาแห่งที่สองที่ถนนอู่ทองในโดยรัชกาลที่ 9 เสด็จมาเปิดพระราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 ที่นั่นรัฐสภาในปี พ.ศ. 2523 ณ ปัจจุบันสัปปายะสภาสถานเป็นรัฐสภาแห่งที่ 3 เริ่มเปิดใช้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 เรื่อยมา นี่คือห้องประชุมสุริยันเป็นห้องประชุมของสสครับ อันนี้คือเส้นทางรัฐสภาซึ่งจะมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นมากมายกว่า100เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการเมืองไทย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเริ่มตั้งแต่ฉบับแรกปี 2475 เรื่อยมา ได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาแล้ว 20 ครั้ง นี่คือขั้นตอนการทำรัฐธรรมนูญฉบับสมุดไทย โดยการนำกระดาษไฮเวทซึ่งมีความทนสูงมาตัดและพับให้เป็นรูปเล่มคล้ายสมุดข่อย รัฐสภาที่ใหม่แตกต่างจากที่เก่ายังไงครับ
อ๋อน้องพูนอยากรู้คืออย่างนี้ลูกรัฐสภาที่เก่าเนี่ยก็อาจจะคับแคบไปนิดนึงแต่ที่ใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าใหญ่มากเลยที่กว้างน้องพูนเห็นไหมเดินรอบไปทั่วเลยกว้างไหม
กว้างครับ
กว้างไหมแล้วก็สามารถจะประชุมแล้วก็ประชาชนก็สามารถจะมาร้องเรียนอะไรได้เยอะง่ายขึ้น น้องพูนรู้ไหมว่าเขาทำหน้าที่อะไร เขาออกกฎหมายไงออกกฎหมายเขาเรียกหนึ่งอำนาจเนี่ยก็แบ่งเป็นนิติบัญญัติบริหารตุลาการ อำนาจนิติบัญญัตินี่สำคัญเลยนะเป็นผู้แทนปวงชนเนี่ยคน60กว่าล้านเศษนะตอนนี้66ล้านเศษเนี่ยเขาต้องมีตัวแทนมาเสนอกฎหมายออกกฎหมายและเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหาร เนี่ยสสที่สำคัญ
นี่คือการสัมภาษณ์สดที่อาคารรัฐสภาครับ นี่คือศาลาแก้วครับ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเยี่ยมชมรัฐสภาในครั้งนี้ ติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook พลังดีสโมสรนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ